เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ 16 มิถุนายน 67 ลูกศิษย์ของพระราชวัช ธรรมโสพลหรือหลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทจากทั่วประเทศต่าง มารอที่บริเวณลาน ข้าวเหนียวศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น เพื่อที่จะเข้าร่วมพิธี พุทธาภิเษกเหนือดวง2ซึ่งจัดขึ้นที่ขอนแก่นฮอใน เวลา 14.09 น.บางรายมารอตั้งแต่ตี 3.00 น.เพื่อที่จะ ได้ไม่พลาดในการร่วม พิธี ที่ทางผู้จัดการ งานได้กำหนด ผู้เข้าร่วมงานเพียง 4,000 คน นางสาวสุพรรณ นิกาสาวจังหวัด อุดรธานีกล่าวว่าตนเองมีความ ศรัทธากับหลวงปู่ มหาศิลาเดือนมีนา เคยเดินทางไปที่วัด พระ ธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ และได้เข้าไปกราบไหว้ หลวงปู่มหาศิลาจากนั้นเพื่อทราบว่ามีการสร้างวัตถุมงคล ตั้งแต่ตนเองก็ไม่เคยสามารถจอง ได้เนื่องจากจองไม่ทัน และทราบว่ามีการ จัดพิธีพุทธาภิเษก จึงได้เดินทางมากับเพื่อนและครอบครัวเพื่อ หวังจะได้เข้าร่วมพิธีเนื่องจากเป็นสถานที่จัดพิธีที่สามารถ รับรองคนได้จำนวนมากและไม่ร้อนเพราะ เป็นการจัดงานในฮอลล์ และยังได้กราบพระเกจิดัง จำนวน9รูปที่มาร่วมพิธีด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเข้าร่วมพิธี ได้เพราะมีประชาชน เข้าร่วม งานจนเต็มจำนวนที่ผู้ จัดงานกำหนดไว้แล้ว สำหรับพิธีพุทธาภิเษก จะเริ่มในเวลา 14.09 น.เป็นต้นไปจนถึง เวลา 19.00 น.โดยมีพระเกจิ ชื่อดังจำนวน9รูปร่วมพิธี ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ